สวัสดีครับ ทุกทุกท่านทุกๆคน มื้อนี้วันพุธที่ สิบหก ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ สนามบ้านหัน ตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับนี่คือบรรยากาศ ภายในสนามมือนี้นะครับเนาะ อ่าอนันต์ออนทัวร์กะพาพ่อแม่เอื้อยน้องมาเบิ่ง งัวมาเบิ่งควายคือเก่าล่ะครับเนี่ยมาเบิ่งมื้อนี้ งัวสิมีตัวจังใดเนี่ยครับสีใดแน่เนาะราคาส่ำใดเนาะครับเนาะมื้อนี้ มีถืกตาถืกใจถืกอกบ่เนาะครับเนาะ อ่ะก็สิพายางถามเบิ่งราคาครับ โอ้นี่แม่บักใหญ่เพิ่นตอกปอกๆครับเอ้า ตัวแรกแหกมานมื้อนี้ครับนี่งัว โอ้แม่นี่แม่บักใหญ่ เท่าใดเนาะครับแม่นี่ราคา
นะครับของเรา
ยืนยุ่นบ่ครับ
เขียวขาวครับ
โอ้แม่บักใหญ่ ออกหูจักหน่อยครับแม่นี่เนาะ โอ้นี่ก็สิแม่นของเพิ่นเบิดละวันนี่
แม่นครับแม่นแม่น
ตัวนี้ก็แม่นบ่นอนนี่
ตัวนี้ก็แม่นครับ
ตัวนี้ก็แม่นโอ้สามตัวครับเจ้านี่ มีแต่แม่ใหญ่ๆครับเดี๋ยวเอามาถามเบิ่งแม่นี่ก่อนเนาะครับเนาะนี่ แม่นี่ใหญ่สูงรอร้อย ห้าสิบ ครับเพียงตาผม สูงร้อยห้าสิบ น้ำล้าง น้ำล้างมาดีครับแข้งขาบ่มี บาดบ่มีแผลบ่มีเปียวนะครับเนาะนี่ พาลูกมาสี่สองตัวหรอวะ
รอดเลยนะครับ
ประมาณนี้เนาะพาลูกมาแล้วครับแม่นี่ แม่นี่ก็พาลูกมาแล้วโอ้แม่นี่ยืนขึ้นยังสูงครับ แม่นี่ร้อยห้าสิบห้าขึ้นด้วยกันเนาะ เอาครับแม่นี่สามแม่นี่มีแต่สูงสูงครับ อันนี้น้ำล้างก็ดีเอาพี่น้องมัก น้ำล้างดีหมดครับ มักสีมุมมุมน้ำดำแดงเข้ม อันนี้ก็แดงเข้มแต่แม่นี่แม่นี่แดงหนาพร้อมครับเนี่ย สีผ้าถามราคาครับ เบิ้งกกหางมัน โอ้กกหางไงครับครับกกหางไงเครื่องเพชรดำ แม่นี่ เอาพี่น้องท้องว่างอยู่ ซื้อไปทับเอาเนาะครับเนาะ มาเบิ่งด้านนี้ครับนี่ ร้อยห้าสิบขึ้นสุดโตครับนี่ทั้งสามแม่ แม่นั่นห้องไว้เท่าไหร่ครับแม่นั่น แม่นั่น
สิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด แม่นั่นห้องไว้หกสิบเจ็ดนะครับอันแม่นี่เด้ครับนี่
นี่ก็ห้องหกสิบห้า
หกสิบห้า แม่นี่ออกออกหูไก่ปากจนได้แม่นี่เนาะ หกสิบห้าได้ไหมนี่ นี่ครับสูงร้อยห้อยลมแม่นี่ร้อยหก
ร้อยเจ็ดบอกครับ
ฮะ สูงก็เจ้าของครับ สิบ่แม่นร้อยเจ็ดจะบ่เฉียดร้อยเจ็ดครับแม่นี่สูงเฉียดร้อยเจ็ด <coughs> หกสิบ หกสิบห้าเนาะ
จ้า
แม่นี่เท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่ก็ห้าสิบกว่าตัวนี้ห้า
ห้าสิบกว่า
สิบเก้า
ห้าสิบเก้าแม่นี่ห้าสิบเก้าแม่นั่นแพงกว่าหมู่เนาะ
จ้า
แม่นั่นได้แดงกกหางไงครับแม่นี่ได้สูง สูงอีหลีแม่นี่สูงกว่าหมู่
สองสามตัวแล้ว
แม่นี่ลูกสามตัวแล้ว เอาครับเบิ่งงัวโค้งสางใหญ่ๆครับนี่ โค้งสางใหญ่ๆสูงๆพี่น้องมักแม่ใดครับสามแม่นี่ ก็โทรทักต่อเอาเนาะครับเนาะราคาบอกไว้สุดตรงสุดโตแล้ว เล็บ ก็เบิ่งอยู่นี่ก็ดีหมดสุเล็บเนาะครับสุดโตปากหน้าดีหมดสุดโตครับ ท้องว่างหมดบ่ครับตัวนี้อยู่นี่
บ่ใส่แล้วตัวนี้ก็มีใบให้ตัวนั้นก็มีใบให้
ตัวนี้ใส่ไว้แล้วบ่ครับ
จ้า
ใส่ยังไว้หน่อยเนาะ
มีใบไม่ใบน้ำเขาอยู่
อ๋อมีโบมีใบเนาะตัวนี้ก็มีเนาะ
จ้า
ตัวนี้เด้
ตัวนี้นี่ของพ่อใหญ่
โอ้ บ่ฮู้แต่ว่าสองตัวนี้เพิ่น
มีใบคือกันตัวนี้มีใบคือกัน
สองตัวเออสามตัวทับไปหมด
จ้าถ้าไปหมด
งัวแม่ม่านครับนี่ งัวแม่ม่านสามตัวครับเนี่ย
พ่อใหญ่เราไปใส่บ่
ทับไปหมดแล้วมีมีเบอร์บ่ติดต่อบ่นะครับ
ลูกมานี่ บ่ได้เอาโทรศัพท์มาเบอร์เจ้าของก็จำบ่ได้
จำเบอร์บ่ได้เนาะอ่างัวอยู่บ้านไหนนะครับนี่
อือ อยู่อาสามารถ
อ๋ออาจสามารถอาจสามารถครับนี่เพิ่นจำเบอร์บ่ได้เนาะครับเนาะนี่ ใหญ่ให้สามตัว เอามาเบิ่งงัวแม่สาวครับบัดนี้ แม่สาวแม่นางกำลังพ่อเลี้ยงพ่อเกียดีๆนี่
ติดบ่ยัง
ติดริมดำให้อย่างดีเนาะ
นี่มัดสุดอย่าง
สีเม็ดเขาริมดำครับนี่ครับ
ปลายหูดำหูดำพร้อม
งัวจักกันเดือนเนาะพอเนี่ย
ว่า เขาก็ได้
ปีจักเดือน
หนึ่งเดือนนี่
ปีปีกว่านี่เนาะ สิบสามสิบสี่เดือนเนาะ ประมาณนี้โอ้ติดเครื่องดำพร้อมเลย
ปีเดือนสองเดือน
รุ่นนี้เป็นตาไปทำลำตัวยาวดีจักบาทพอห้องไว้
สามห้า
สามสิบห้าโอ้ครับแม่นี่สามสิบห้า พี่น้องอยากได้ก็โทรทักตอนน้ำมีพอนี่อันโทรมาเบอร์ใดเนาะพอ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
หกแปดสี่ห้า
หกแปดสี่ห้าครับ แม่นี่ลำตัวยาวดี มาเบิ่งแม่นี่ครับนี่ แม่มุมมุม เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเกียอยู่ได้แม่นี่เนาะนี่ ครับแม่นี่
ไปซอยกันไหล
อ่าครับ
ไปซอยสางสลาซอย
เบิ่งแม่นี่ อันแม่นั่นแม่นบ่
บ่
แม่นแต่แม่นี่เนาะ
แม่นกับแม่
เอามาตัวเดียวนี่บ่ครับ
ขาว
พุ่นบ่แม่นึงอ่ะโอ้ เอามาเบิ่งแม่นี่ครับนี่จักบาทเนาะครับนี่
ห้าสิบเจ็ด
แม่นี่ห้าหมื่นเจ็ดเป็นงัวลำโตยาวสูงร้อยสี่ สักสี่สี่เท่าไหร่นะครับนี่ คำนวณไว้สี่เอ็ดที่สองสี่สามเนาะ
จะถ่ายให้เราลาดโทรศัพท์บ่บีบ่ไหว
น้ำล้างโอเคใช้ได้ผ่านลูกจักตัวแล้วครับแม่นี่
ท้องสาว สามเดือน
โอ้งัวสาว
วันที่หนึ่งกันยานั่นครับ
ท้องสามเดือนติ
แต่ว่าซื้อเพิ่นมา
อืมแม่นี่ซื้อมาตอนหนึ่งอีกเนาะ
จ้า
แม่นี่ท้องสามเดือนเป็นว่าสันเนาะ
จ้า
ลำตัวดียาวอาดลาด ห้องไว้อยู่
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด อันนั้นแม่ลูกมั้งครับเนี่ย
แม่นแม่ลูกเจ็ดสิบเจ็ด
แม่ลูกเจ็ดหมื่นเจ็ด แม่ลูกนี่สูงกว่าตัวนี้เนาะ แม่นั่นสูงร้อยห้าสิบพุ่นเด้นอน สูงร้อยสิบลูกผู้ลูกแม่ครับแม่นั่น ลูกลูกแม่ให้ลูกผู้
ลูกผูก
ลูกเพศผู้อ่ะครับ
เพิ่นมาให้เศร้าหนึ่งแล้วลูก
อืมแต่ลูกมันนั่นน่ะ
แม่นแต่ว่ามันแยกบ่ได้เด้มันขายจังไดจะเป็นไหมฮะ
ห่วย <laughs> มันน้อยอยู่เนาะ เออมันน้อยอยู่อ่ะพี่น้องมัก สิเป็นแม่นี่สิเป็นแม่นั่นก็โทรมาหาเพิ่นได้เนาะครับเนาะ
จ้า
โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
โอ้ยแต่จังไดเนาะเบอร์โทรซื้อเอาหยังเอาบ่เป็น
อ้าวโทรมาศูนย์แปดสาม
แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
หกห้าเจ็ดเจ็ด
หกห้าเจ็ดเจ็ด
ตาอบ
ตาอบ
จ้า
พออบเนาะอ่าโทรมาครับสองตัวนี้นะครับนั่นนี่
จ้าพ่ออบ จ้า
แม่นี่ม่านสามเดือน
จ้าแม่นั่นแต่ก็เบอร์เดียวกัน
แม่นี่แม่ลูกลูกเพศผู้แม่นี่ ใหญ่ ยาวกว่าแม่นั่นครับแม่นี่แต่ว่าสี
เจ็ดสิบเจ็ดนั่นมาตา
ขาว ห้องไว้เจ็ดสิบเจ็ดแม่นี่อ่ามากอยากได้โทษทักถามออเดอร์ครับนี่ <laughs> เอาเบิ้งโค้งใหญ่ๆแล้วก็เบิ้งงัวไทยบ้านเฮาน้ำครับเนาะนี่นี่งัวไทยบ้านเฮาครับนี่สีดำตัวนี้ครับ สีดำเมี่ยมเลย สีดำออกมุมเนาะ จักบาทครับตัวนี้
ห้องสองหมื่นเจ็ด
โอ้สองหมื่นเจ็ดครับเนี่ย
ห้องซื้อๆดอกต่อรองกันได้
สองหมื่นเจ็ด ท่านท่านทองท่านทับไปเนาะ
ว่าครับ
ยังยังสาวอยู่เนาะ
ครับ
อืมสองหมื่นเจ็ดราคาห้องนี่ครับนี่ราคาต่อได้เด้อครับนี่
ต่อรองกันได้
เอาพี่น้องมักงัวไทยทรงนี่สีนี่นะครับโทรมาต่อเอาน้ำเพิ่นนี่สองหมื่นเจ็ดโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสี่สอง
หกสี่สอง
ศูนย์ห้าสองเก้า
ศูนย์ห้าสองเก้านะครับเอาไปปล่อยกินลูกเขาครับมาเนี่ย ในงัวไปปล่อยกินลูกเขาแล้ว <laughs> มาตัวเดียวนี่บ่ครับ
ตัวนี้ครับ
โอ้โอ้นี่ก็แม่นบ่
ครับ
ขาวๆนี่จักบาทครับขาวๆนี่
ตัวนี้หมื่นกว่าบาท
ตัวนี้หมื่นกว่าตัวนั้นเด้
ตัวนั้นก็หมื่นกว่าบาทคือกัน
โอ้บาทนี้ครับมีเงินบ่ถึงสองหมื่นได้งัวไปเลี้ยงได้น่ะตัวนั้นนี่สิพร้อมทับไปได้เนาะ
ครับ
มันพร้อมแต่ตัวนี้เป็นงัวน้อยอยู่เด้อครับตัวนี้
ครับตัวนี้เป็นสาวหน่อย
ตัวว่าตัวนี้พร้อมทับครับนี่พร้อมทับนี่ อ่ะพี่น้องอยากได้ทักมาเบิ่งหันเนาะ
ครับ
งัวอยู่บ้านใดครับนี่
อยู่ว่าปีครับ
โอ้อยู่ว่าปีเฮานี่เนาะ
ค่ายจอมโหดนั่นละ
โอ้ค่ายจอมโหด ใส่เราเจ้าของค่ายไปทางไหนมื้อนี้
เจ้าของค่ายไปทางไหนหาซื้องัวอยู่
โอ้ค่ายจอมโหด
ครับ
อ่าเบิ่งแม่สาวโอ้แม่ขาวครับเนี่ย แม่ขาวลูกน้อย จักบาทเนาะครับห้องไว้
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดนะครับนี่ แม่ขาวขาวด้วยครับเบิ่งแม่แดงแม่ขาวน้ำนะครับเนาะ แม่ขาวนี่ลูกกินนมอยู่ครับลูกเพศเมีย ห้องไว้สี่หมื่นแปด สูงอยู่ร้อยสามสิบกว่าๆความสูงเพิ่น ลูกสองลูกสามมันน่ะมานี่เนาะ ลูกที่สองมันต่อไปลูกที่สามเด้อพี่น้องนี่ นะครับพี่น้องผู้ใดมักสีขาวๆทรงนี่ราคาสำนีนะครับเนาะ ก็สามารถโทรต่อซื้อเอาเนาะครับเนี่ย มีเบอร์โทรบ่เนาะครับแม่นี่ เรียบดี
ศูนย์แปดสอง
เรียบดีเหมือนเนาะครับศูนย์แปดสอง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งครับแม่ลูกอ่อนเด้อครับเนี่ยลูกกำลังกินนมอยู่ครับเนี่ย
น้ำมันก็ยาก ผมตรงมาย่างแข่งคนได้
แต่กันเมื่อนี้แม่ สีแดงจึงคืงจักบาทนะครับแม่นี่
เจ้าของเพิ่นไปทางไหน
เจ้าของบ่อยู่ แม่นของเจ้าบ่ บ่แม่นเนาะ วันนี้เป็นของเจ้า
แม่น
เอามาเบิ่งงัวเถิกขาวครับบัดนี้
ขายหมดแล้วล่ะ
โอ้ขายหมดแล้ว
ครับ ตัวละสามหมื่น
อันตัวนี้ตัวนี้จักบาท
ตัวละสามหมื่นพันครับ
เฉลี่ยกันเลยมันเถอะโอ้อันนี้ขายแล้วเด้อครับนี่ เพิ่นขายแล้วหนึ่งสองสามสี่ตัวเช็คราคาสู่ฟังเนาะ
ตัวละสามหมื่นพัน
ตัวละสามหมื่นหนึ่งพันนี่ครับขายเรียบร้อยนะครับนี่ ตัวละสามหมื่นหนึ่งพันนะครับนี่ นี่ครับตัวละสามหมื่นหนึ่งพันเช็คราคาสู่ฟังครับ เอามาเบิ่งงัวแม่น้อยอีกแม่หนึ่งครับ รุ่นนี้สิราคาเท่าไหร่หน่อยเนาะ ราคาห้องเท่าไหร่นะครับนี่
เก้าสอง
โอ้เศร้าสองพี่น้องเป็นงัวแม่เนาะ นี่ครับเงินบ่หลายซื้อได้ไปเลี้ยงเนาะราคาห้องไว้ซื้อๆ คือสิแม่นแยกลูกแม่มาหน่อยเนาะ แยกแม่มาครับนี่เศร้าสองพี่น้อง อยากได้งัวแม่น้อยสำนี้ไปเลี้ยงกินลูกเขาเนาะเอาไปปล่อยกินลูกเขาโทรมาหาเพิ่น อันนี้เบอร์ติดต่อบ่เนาะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์ครับ
สี่หนึ่งศูนย์
ห้าสามเก้าศูนย์
ห้าสามเก้าศูนย์ อยู่สารคามห้องนี่บ่ครับ
ครับผมอยู่สารคาม
อ๋ออยู่สารคามนี่ครับนี่อ๋อแม่สาวน้อยนะครับนี่ ลำโตลำชิ่งดีครับนี่ ว่าเกิงดีทั้งหน้าทั้งด่างเนาะเกิงดีไหมนี่เกิงดี
เอาไปกินลูกเขา
ครับครับ <laughs> เกิงดีอยู่นะแม่นี่เนาะ งัวดูกหมูครับเนี่ย แม่ลูกอ่อน อันนี้เขินจะเอางัวดูกหมูสีแดงครับ สีแดงเข้มเป็นงัวไทยดูกหมูนะครับเนี่ย โอ้หางไง โกกหางไงครับเครื่องเพชรดำนมดี ลูกน้อยๆครับเนี่ย เพิ่นต่อกันอยู่
เนี่ยสัมภาษณ์แล้ว
จักบาทเนาะครับแม่นี่
โฆษณา
สัมภาษณ์เขาเขาเขาไม่เบอร์โทรดอกเขาก็ถือจักจ้าขอยันเมียน้ำหา
โอ้ยันแม่ละมา
เราห้องเสียหา
ห้องสี่สิบห้าอ่า
ขอยันเมียน้ำหา
เพิ่นห้องไว้สี่สิบห้าครับสี่หมื่นห้า
ไว้แล้วให้สามสิบเจ็ด
โอ้ลัก
เรา
พ่อน่ะ
มันลัก
บอกขายซอย
ขาย
ลักลักสามบ่
ขอยังขายแสนอยู่
แมน
สามหมื่นสี่พันห้าห้องไว้
ไหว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 ตัวเพิ่น
สี่หมื่นห้า
โอ้ สี่หมื่น
ไว้แล้วให้สามสิบเจ็ด
อืม
ไว้เลยว่าย้อนได้บ่เสียบ่พะนะว่า
<laughs> บนรูซีเนาะ
ไปบอกไปไปบอกทั้งผู้มันเป็นตองหัวนี่
<laughs> มาเบิ่งแม่ใหญ่ๆอีกจักแม่ครับแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอแม่ไข่ครับนี่จักบาทที่พอตัวนี้
ตัวนี้ผมห้องหกสิบห้า
หกสิบห้าห้องไว้เนาะ สูงร้อยสี่ร้อยห้าสิบสูงสูงนี่ความสูงเนาะ สี่ร้อยห้าสิบ ห้องไว้หกหมื่นห้าครับพันลูกจักตัวแล้วพอ
สองตัว
น้ำล้างดี น้ำล้างใส่ได้เนาะ อันนี้ม่านแล้วบ่พอ
ครับ
ม่านหกเดือน ทับยังไว้หน่อยเนาะ หูจักน้อยครับนี่ หน้า หน้าโหนกนุ่นหน้าผากกว้างออกหูหูเพียงปากไกลปากน้อยเดียวเนาะ เอาครับพี่น้องอยากได้ช่วงนี้ซีนี่หกหมื่นห้า ทักโทษถามน้ำมีพอนี่อันพ่อมีเบอร์บ่พอ
นี่ครับน้องยงยงยง
อ่าโทรมาศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
โอ้ของแท้ตัวนี้ ห้าห้าหนึ่งศูนย์
ห้าห้าหนึ่งศูนย์อ่าครับพี่น้องมัก
พ่อใหญ่แขบมันมวนห่วยโพมาแต่เมียกับสินหมุนเด้อมันมาไกลเด้
โอ้มาตะกาสินมันบ่
เอ้ยตื่นแต่ตีหนึ่ง
โอ้ โม มากับโทรมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะ
โอ้ระวานผู้ใด
มาตะกาฬสินธุ์
ทีมงานพ่อตัวนี้
ครับผมครับผม
นี่ได้งัวแม่ม่านมา
น้ำล้างดีครับแม่นี่โอ้ใหญ่ยาวนะอาลาดสูงแม่บอกด้วยครับนี่เอาไปเป็นบอกเลย
หกหมื่นห้ามึงได้มองเสียวเงิน
อืมหกหมื่นห้ามองเสาเนาะ
ที่หกหมื่นสองหกหมื่นเอ็ดอยู่เนี่ยสูสีสูสี
ครับครับครับเอ้า พี่น้องมักตั้งสี่เนาะครับนี่ใหญ่ๆงามสิก็โทรมาได้เนาะ
ทายเอาผู้จับงัวน้ำเนี่ย
ผู้จำก็เอาท้ายเห็นแล้วครับเห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ของแท้ ว่าผู้จะมาซื้อ
มาเบิ่งดาก เบิ่งดากครับเครื่องเพชรดำเนาะ
งานรถส่วน
เครื่องเพชรดำหางฝ้อยหาง จุดินพอดีพอดี อามาตรการสินเนาะ
ท้องที่สามไป
เอาเบิ่งแม่นี่ครับเบิ่งแม่ใหญ่ๆอีกเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เบิ่งแม่ใหญ่ๆก่อนเนาะครับเนาะแล้วก็สิพาไปเบิ่งหาเบิ่งงัวไทยเนาะครับนี่ เบิ่งแม่ใหญ่ๆสูงๆอีกแม่หนึ่งน้ำลางดีแข้งขาดีจักบาทน้อยพอ ห้องไว้เท่าไหร่พอนี่ ห้าสิบเจ็ด สูงร้อยห้าสิบเด้อครับนี่แม่นี่สูงร้อยห้าสิบห้าสิบเจ็ดครับแม่นี่ ห้าหมื่นเจ็ด ติดหูมาจากหน่อย เบิ่งหน้าโพูนอ่ะหน้า ห้าหมื่นเจ็ดพูนอ่ะ น้ำล่างดีครับแข้งขาบ่มีบาดบ่มีแผลมีเปรี้ยว แม่นม่านลูกบ่เนาะพอนี่
ได้ห้าเดือนก็ดี
โอ้ม่านหาเดือนครับงัวแม่ม่านครับบัดนี้ พี่น้องท่านกำลังมองหางัวแม่ม่านอยู่ครับดิพ่อพอดีพอดีครับบัดนี้ งัวแม่ม่านทองหาเดือน ทองไว้หาสิบเจ็ด สีแดงแดงเข้มๆออกหูมาหน่อยหนึ่ง ม่านแล้วหาเดือนพี่น้อง ซื้อไปรอรอบังลูกเลย ทับพ่อได้ไปเนาะพี่พ่อ ทับพ่อได้ไป เค เอฟ บ่เพิ่นว่า เค เอฟ เพิ่น เค เอฟ สามหนึ่งนะครับทับไว้ เอาพี่น้องอยากได้ทักโทรถามต่อเอาเนาะอันนี้พอมีเบอร์โทรศัพท์บ่ บ่มีผู้เฒ่าบ่มีโทรศัพท์เนาะ งัวอยู่บ้านไหนพ่อเนี่ย โอ้อยู่จัดตัวละพัก <laughs> บ่มีเบอร์
เออเนี่ยว่าท่านใดดอก
เบิ่งข้างๆนี่แม่ลูกสีดำ จักบาทพ่อแม่ลูกคมนี่
เจ็ดสามครับ
เจ็ดสิบสามลูกแม่บ่พ่อ
ลูกแม่
โอ้ลูกแม่เจ็ดสิบสามแม่สีดำสูง แม่ลูกกินนมอยู่เนาะ
กินนม
ลูกกินนมอยู่แม่เลยจอยจากหน่อยครับพี่น้องตัวนี้ แต่ว่าสูงแม่นี่สูง
สวยงามร้อย
อืม หน้าคม หน้าผากโหนกหน้าคมครับนี่ลูก ลูกงามของเราเติบอยู่ได้ผลลูกขาใหญ่เด้อเนาะ ขาลูกใหญ่อยู่ อ่ะพี่น้องมักสี โคมจังซี่ก็ ทักโทรถามต่อนะมีพอนี่พอมีเบอร์โทรศัพท์บ่
นี่ครับ
เบอร์ใดพอ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกเก้าหก
หกเก้าหก
สี่สี่หกเจ็ด
สี่สี่หกเจ็ดนะพี่น้องโทรทักถามเอาจะพาไปเบิ่งรอบขางทั้งคนเนาะบัดนี้ โอ้แม่ใหญ่ครับสูงไหมนี่ ลูกเพศ เมีย สีแดงแม่สีดำ นมยอนตุยสวยเลยครับสีนม นี่ครับสีดำสีดำ โอ้ยน้ำหอมกันหลายเลยครับนี่ มีแต่งามๆใหญ่ๆ อันนี้แม่นี่ พ่อไล่ใส่บ่อยครับอ้านกกหางแม่นี่แม่ กกหางปันโอ้ใหญ่ครับกกหางใหญ่ เจ้าของคนอยู่ทางไหนบู้นี่ แม่นี่กกหางใหญ่ เป็นเป็นตาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่นี่เนาะ อ่ะบ่พอเจ้าของเพิ่นจะเบิ่งความงามไป โอ้นี่เจ้าของเพิ่น เท่าไหร่เนาะครับแม่นี่ห้องไว้ ราคาใหญ่ เบิ่งแม่ต่อมาครับ นี่แม่นี่ก็แม่พันธุ์ใดคือกันนี่ เครื่องเพชรดำจักบาทนะครับแม่นี่
ห้าสองครับอาจารย์
ห้าสิบสอง หน้าหน้าผากกว้าง หน้าโหนกนุ่นสีแดงสูงร้อย สี่สิบ ร้อยสี่สิบสามสี่สี่ ขาใหญ่ ดีนดี อ้าวครับแม่นี่ สี่สิบสามเนาะ
ห้าสองครับ
ห้าสิบสอง ห้าหมื่นสองพัน
ครับผม
เอาพี่น้องอยากได้ห้าหมื่นสองพันนี่ครับโทรมาต่อเอา นี่เบอร์ติดต่อบนครับ
มีครับ
เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สามศูนย์ศูนย์
สามศูนย์ศูนย์
แปดเจ็ดเก้าศูนย์
แปดเจ็ดเก้าศูนย์ แม่สาวบ่ครับนี่
แม่สาว
แม่สาวครับ
ซึ่งเราเดือนหนึ่งเลย
โอ้ทับไปแล้วเดือนหนึ่งทับไปแล้วเดือนหนึ่ง
เป็นมวยลำบากเขาแต่บ่มีไป
นี่ครับนาสวย ทับบ้านๆไว้เนาะ
ครับว่าแต่ว่าเป็นงัวมียี่ห้อนี่
ทับบ้านๆไว้ แต่เป็นงัว
ผู้หัวหลุน
งัวหัวหลุนซุมื้อนี้มันก็มีแต่พอพันธุ์แล้วเนาะแม่นน้ำบ้านก็ได้ เอามาเบิ่งงัวแม่สาวกับงัวบักเถิก โอ้ตัวนี้รูปรอตัวนี้ ตัวนี้สาย สายพ่อพันธุ์ได้เลยเนาะ เนี่ยมันหนา
มันก็ได้
แม่นลูกพ่อใดเหรอครับตัวนี้
เพิ่นว่าแค่เอฟว่าซั่น
เพิ่นว่าลูก เค เอฟ
แต่ว่ามันได้สีแม่
โอ้ หนังหนาขาใหญ่ อ่างเลิกจักเดือนครับโคตรเถิกตัวนี้
แปดเดือน
แปดเดือนได้พี่น้องนี่ บักเถิกน้อยตัวนี้แปดเดือน เกินอายุเนาะ ยังวันทั้งปีห้องไว้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สามห้า
ห้องไว้สามหมื่นห้าครับนี่สามหมื่นห้าสายพอพันครับสายทับสายเสื่องเลยครับนี่โอ้หนาหนา ลูกเคเอฟ สีได้ไหม เล็บตีนดี น้ำลางงามโอ้ลึงงามครับตัวนี้ ขาใหญ่ ขาบักใหญ่นะครับนี่
ต้องหัวข่อยเดียว
ห้องไว้สามหมื่นห้า ราคาห้องเนี่ยครับนี่ อ่าพี่น้องอยากได้ตัวนี้สามหมื่นห้าเนี่ย โทรมาต่อเอานะครับนี่คนนะ คนนะเศร้าพัน เข้าพันสนเนาะอ่ะ มักอยากได้โทรมาต่อเอาน้ำเพิ่นนี่อันโทรมาบ่ได้ครับแม่นี่
ศูนย์หกหนึ่ง
คุยตัวนี้ ศูนย์หกหนึ่ง
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
สองสี่สี่ห้า
สองสี่สี่ห้า
อ่านผมไง
บ้านโคกใหญ่บริบือเฮาเนาะนี่ครับหนาครับตัวนี้หนาหนาหนาบักเถิกตัวนี้ พอพันเลย
ได้มันมักหยอกซื่อ
โอ้รุ่นนี้แหละยอคนดี <laughs> คนนะ
หยอกดี
แยกแม่มาเนาะ อืม
แม่มันท้องหลายเดือนแล้วมันแล้วออกมันกินนมมันหักมันนั่นมัน
อืมโอ้ หนังหนาครับตัวนี้ขาใหญ่
แม่มันที่มีที่แม่ดำน่ะแม่มันเป็นสีสีสี
เอามาเบิ่งแม่สาวครับแม่แม่สาวแม่นางนะครับนี่ คนนี้เริ่มโตเง่าอาดลาด ขาใหญ่ น้ำลาง น้ำลางดีครับน่ะเล็บดีมาถึงแปดเล็บเนาะ แรงนี่เลยทับบ่พอนี่แรงเนี่ย
เอา ทับสองเดือนกว่าเลย
โอ้ทับไปแล้วบ่
ทับแล้ว
โอ้ทับไปแล้วบ่นะผมว่ามันแม่สาว
ผ่านแล้วทั้งทีเดียว
ผ่านแล้วสองเดือนทับที่เดียวผ่านเลยเนาะ อืมราคาห้องไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่เจ็ดห้าร้อย
สี่สิบเจ็ดห้าร้อยอ่ะครับพ่อคุ้ยแม่งัวแม่ม่านแล้วครับบัดนี้ งัวแม่ม่านม่านสาวด้วยครับนี่ ม่านสาว ท้องแรก ทับไว้ให้เรียบร้อยด้วยครับสองเดือนผ่าน เบิ่งรอบๆโตนะครับนี่ นี่ครับ แม่นี่ลำโตยาวสูงอยู่ร้อยสี่สิบชนๆนะครับนี่เพียงไรผมพอดีพอดีเลยนี่ สูงอยู่ร้อยสี่สิบพอดีพอดี นี่งัวท้องแรกครับ หนานุ่นหน้าผากกว้าง หนาคมครับแม่นี่ หูกินหนาได้ฮินดูบามันเนาะ แต่ว่าลำตัวได้บามัน หนาได้ฮินดูลำตัวบามันครับตัวนี้
สี่สิบเจ็ดห้าร้อย
สี่สิบเจ็ดทองไว้อ่ะครับ มักแม่ เงาๆสำนีนะครับนี่แม่สาวม่านสาวนี่ ทับไปให้แล้วสองเดือน กระทักมาต่อหาเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ อันโทรมาบ่ได้พอ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกหก
เจ็ดหกหก
สองสามแปดหก
สองสองแปดหก
สองสามแปดหก
สองสามแปดหกอ่าทักโทรเอามาเบอร์นี้นะครับนี่ นี่ครับ มาเบิ่งแม่ เบิ่งแม่ลูก จักบาทครับแม่ลูกคุ้มนี่
เก้าสิบครับ
เก้าสิบลูกเพศ ลูกเพศผู้ลูกจักเดือนเนาะครับนั่น โอ้ลูกขาใหญ่เนาะ ลูกขาบักไงครับแม่ออกหูติดดำเต็มพิกัด ขาบ่มีแผลบ่มีบาดบ่มีแป้ว แม่นี่สูงร้อย สี่สิบห้าได้บ่ครับ เท่าไหร่ก็ครับ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าบวกมาเบิ่ง โอ้ยางมาไกลค่อยสูง <laughs> ยางมาไกลค่อยสูง เพียงปาก ยืนอยู่ไกลมันวัดระยะบ่ได้นะครับยืนไปไกลเพียงปากผมห้าสิบห้าเพียงเพียงปากกว่าๆเลยปากผมไปอีกเนาะห้าสิบห้า อ่าครับพี่น้องอยากได้แม่ลูกโคมนี่เนาะครับนี่ ฝากโทรต่อเอาน้ำเพิ่นเนาะอันมีเบอร์โทรฝากบ่เนาะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
เจ็ดแปดสองสาม
เจ็ดแปดสองสาม นี่ครับโอ้ลูกไม่ไก่ไงลูกขาไงครับเนี่ย ขาลูกเป็นไงเลย พูดอะ ลูกข้อดังๆจากหน่อย พูดมาเบิ่งด้านนี้ครับโอ้นม นมบักไงเลยสีเต่าครับหางจูดินมับเลย แม่นี่โค้งสางดีครับโค้งสางดี ติดกระทบมากนะครับแม่นี่เนาะโค้งสางไงพี่น้อง มักบามันใส่บามันเนาะได้มักฮินดูใส่ฮินดูไป แม่นี่ขายหกหมื่นเช็คราคาสู่ฟังนะครับนี่ ขายจ่ายเงินกันแล้วหกหมื่นนี่ ส่งนี่สีนี่ละนี่หนังหนาลำโตใหญ่ นี่ครับบรรยากาศภายในสนามครับ เช้านี่มื้อนี้หนาว โอ้จงไปใส่หน่อยเนาะ ขายแล้วที่ครับเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ขายแล้วไปเนื้อแล้วครับตัวนี้ สีดำคอยลาด ครับงัวไทยงัวหน่อยกับพ่อมีให้เห็นครับช่วงนี้ไปนี่มีแต่งัวส่งบ้านเฮาครับ สีขอกสีขาว อ่าครับคลิปนี้ก็ ช่วงนี้ปิดอยู่นี่เนาะครับเนาะพอกันช่วงต่อไปนะครับเนาะ สนามบ้านหันครับเปิดทุกวันพุธอ่าพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อง หลายๆนะครับที่เขามาติดตามรับชมอนันต์ออนทัวร์นะครับเนาะ อนันต์ออนทัวร์กับเซ็ตคลิปให้พี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่าครับมื้อนี้วันที่สิบหกก็ให้มันหมานสุขุสุขคนเด้อครับ พอกันช่วงต่อไปครับช่วงนี้สวัสดีครับ